ในที่สุดมันก็200สักที109ตอนนี้ 97% ไป let's go ทำทุกวันจึง เรียบร้อย200ไปเลย โอเค เบาเสียงก่อน เดี๋ยวผมจะรวบรัดเลยแล้วกันเพราะว่าทำให้ดูหลายตัวแล้ว200อ่ะก็หลักๆแล้วเคลียร์ทุก quest ทุกอันเลย ยกเว้น Lord Pirate นะที่เหลือ ลงแม่งหมดทุกวันอ่ะ แล้วก็ โฟกัสที่ A Space กับ Mini Dungeon 2อันนี้เป็นหลัก แล้วก็ quest รายวันทำให้ครบทุกอันอันนี้ไม่ครบแต่ว่า200แล้ว ยังไม่ล่ามอนไงมันเห็นมา200แล้วเลยก็เลยไม่ได้ปล่อย ความจริงมันอัพตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ แต่ว่ารอทำคลิปวันนี้ ใช้เวลาไปทั้งหมด ตึงตึงตึง ใช้เวลาไปทั้งหมด29วันนะตอนแรกคิดว่า30แล้วอุตส่าห์ปล่อยเวลาตั้งวันหนึ่ง29วันขำๆนานกว่า Dual Blade 4วันแต่วันนี้ปล่อยที่158ดาวนะ แบบ158ดาว ไปดิจิตอลที่108 158โอเค งั้นก็ รับของ200แล้วก็เดี๋ยวผมทำ quest เสร็จเดี๋ยวมารีวิว skill กัน ทำ quest สีฟ้าแล้วเจอกัน
A few moments later.
เอาละเดี๋ยวผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะทำ node ไปด้วยแล้วก็ทำ quest สีฟ้าไปด้วยแล้วกัน node ที่เรา drop มาจากตัวลงตัวหลักเอามาให้ครบ ไม่ที่เราทำ quest ได้เราจะได้การันตี V1 นะ เปิดเลย อันนี้ V1 ใส่เข้าไปก่อนเลย ปึ๊บไม่ที่ดูว่ามีอะไรบ้างที่ต้องใส่ไหมมาที่โหมดสร้างปุ๊บ2 3 4ใส่4บนเป็นขั้นต่ำไว้ก่อนเลย1 2 3 4ไปก่อนเลยเนี่ย V1 V2 V3 V4 นั่นแหละ ตอนเมื่อกี้เราทำ quest ได้ V1 มาใช่ไหมเปิดหา V อื่นกันต่อ node ที่เราได้มาจากตัวลงตัวหลักมีประมาณนี้ แล้วได้จาก quest อยู่10 เม็ด โอเคเปิดให้หมดใส่ V4 ก่อนพอจริงไม่ต้องใส่ตามช่องก็ได้แต่พอผมใส่ให้รู้ว่ามันคืออะไรก็พอ เดี๋ยวขอดูท่านี้ด้วยมันคืออะไรวะเขียวๆเหมือนท้ามาเลยจะเพิ่ม critical damage ตามอ้างอิงจาก critical rate ส่วนอัพช่องนี่เดี๋ยวเราค่อยดู ทีว่าเราจะอัพช่องไหนนะพอจริงมันอัพได้ตลอดอะอัพเล่นได้เลย กดอัพเกรดได้เลย อัพเกรดปุ๊บถ้าเกิดเราไม่พอใจแล้วก็รีเลยไม่เสียอะไร เอาอัพรีได้แต่ว่าเดี๋ยวเราดูก่อนว่า skill ไหนสำคัญแล้วค่อยอัพทีหลังแล้วกันเดี๋ยวเราดูก่อนว่า ฮีโอมีอะไรบ้างนะ ก็คือ skill ที่ใช้บ่อยที่สุด3 skill อ่ะอันนี้แน่นอน ไอชาลิง ไอต้าลิงอะไรสักอย่างเนี่ยใช้แน่นอน แล้วก็ <laughs> อันอื่น แทบไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย เอาจริงๆนะอันอื่นแทบไม่ได้ใช้เลย ใช้อะไรดีวันนี้ อันนี้อาจจะได้ใช้หรือเปล่า ไม่ใช่ดิอันนี้สไลด์อาจจะได้ใช้บ่อย แต่ผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะท่าอื่นอะ ส่วนใหญ่มันก็ยิงเฉยๆอะ คือผมรู้ผมจะอ้างจากอะไรอะแต่ว่า skill หลักรู้สึกมีแค่ท่าเดียวอะ มันใช้ท่านี้ด้วยเหรอวะใช้ job 3เลยนะ Elemental Knight ไอชาลิง เอาละแล้วเราก็ใส่เลย V2 แล้วก็ V3 ใส่ไปให้หมด แล้วก็อีกท่าหนึ่งเนี่ย คิดอยู่ว่า จะเอาอะไรดี อาจจะเอารู้แล้ว ผมก็ตีบอสอยู่นี่หว่า ถึงจะไม่ได้เป็นคนตีหลักก็เถอะแต่ก็ตีอยู่นะ Elemental Knight เหรอวะ Elemental Knight แรงขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ย ดูมีทรงแล้วเนี่ย โอเคงั้นขอเอาท่านี้แล้วกัน Elemental Knight น่าจะดูดี รู้สึกทำไมมัน damage มันสูงจังวะ งั้นเดี๋ยวผมจะสร้าง Elemental Knight แล้วกันนะจ๊ะ ไปปุ๊บ แล้วก็ใส่เลย แต่อีกท่าหนึ่งอ่ะมันควรจะเป็นอ่ะ เนี่ยมันควรจะมีท่าธนูอ่ะ มันถึงจะ work
A few moments later.
เอาละหลังจากที่ผมทดสอบกระบวนท่ามา ก็เนิ่นนาน ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วคือผมก็ไม่ได้ถนัดอาชีพนี้นะ ก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง หลักๆแล้วมันต้องเลี้ยงอันนี้ด้วยนะต้องเลี้ยง chain เนี่ย สำคัญมาก Physical Damage 50% น่ะถ้าเราเลี้ยง chain อ่ะ เลี้ยงด้วยการกด skill ที่เขียนว่า chain อ่ะ เนี่ยมันจะขึ้น5ทีตลอดเลยมั้ย ที่จริงมัน cooldown 180ไปแหละมันขึ้น1นาทีกว่า ก็คือถ้าเราไม่เลี้ยงไว้อ่ะมันก็จะหมดไป Physical Damage ที่เราได้มามันก็จะหายไปด้วย มันจำเป็นต้องเลี้ยงไว้เพราะฉะนั้นเราต้องเอาใส่ท่าที่เขียนว่า chain skill เห็นไหม ท่าไหนก็ได้กดให้มัน chain กันอ่ะกดให้มันต่อกันอ่ะผมก็เลยเอาไว้ในที่อันเดียวกันหมดเลย แต่ว่าจะเอากระโดดสไลด์ออกนะเสี่ยงบอสที่มัน อย่าง เสี่ยงจังหวะแบบว่ากระโดดใส่ จังหวะที่ไม่ควรนะแล้วเราอาจจะตายได้ แต่ความจริงไอ้ท่าสไลด์ข้างหน้านี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นท่า combo ไงมันจะได้กดได้3ทีติดแบบรวดเร็ว แต่ความจริงเราไล่ลำหน้าห้องบอสก่อนก็ได้ค่อยเข้า แล้วเดี๋ยวพอเข้าไปปุ๊บก็กด2ท่านี้ก็ได้เอาไว้ chain ก็ได้อยู่มั้ง อันนี้แล้วแต่ความเคยชินเนี่ยแต่ว่าหลังๆแล้วต้องเลี้ยงไว้นะจำเป็นมากกิลที่ชื่อว่านี่เลยอีกนิดรอเลย มันสะท้อนซ้อนทับได้5ครั้งอะ5 8 40ไม่ใช่เท่าไหร่นะ อ๋อมันมี hyper ด้วยเดี๋ยวต้องไปดูที่ hyper ด้วย มันซ้อนทับได้5ครั้งอะเริ่มต้นที่ 40% อะ แล้วก็มี hyper ignore reinforce อีก 10% เป็น 50% เห็นปะ สำคัญมากแล้วมันเพิ่ง remaster มาด้วย เดี๋ยวต้องอัพใหม่ตรงนี้ re แล้วกัน re โชว์แม่งเลยจบ100อ่ะจดนะปากกามาจด เอาอะไรบ้างเอานี่เลยฮะ อีท่าดิง reinforce กันเลยฮะท่าโจมตีหลักเราเอาหมดครับท่าโจมตีหลักเราเอาหมด บอลลบอลลันเอาหมด แล้วก็อันนี้รอ เหลืออีกหนึ่ง skill คือตอนหลัง remaster rebalance คราวที่แล้วอ่ะมันจะมีท่าเพิ่มมาท่าหนึ่ง ก็คือท่านี้ critical damage ต่อการซ้อนทับ 2% อัพเลย ถ้าเราอัพอันนี้แปลว่า เนี่ยมันจะหมดเวลาแล้วเห็นปะ นี่เพิ่มอีก 10% เห็นปะเมื่อกี้คือมาจาก hyper นะ เนี่ยพอหมดแล้วปุ๊บเนี่ยหาย damage หายไป 50% เลยนะ ไม่คุ้มไม่คุ้ม เนี่ยเราก็ไล่ลำหน้าห้องบอสเนี่ย2 stack เห็นปะ3 stack มันต้องกด combo ก่อนด้วยนะไม่งั้นมันไม่ขึ้นนะ เนี่ยเห็นปะ30ละ เอาแหละวิธี burst combo นะ คือ นี่แหละตามนี้แหละเรียกยูนิคอร์นมาก่อนแล้วก็เรียก knight ขึ้นมา แล้วก็เรียกร่างเงาแล้วก็ตามด้วยท่า burst ของอาชีพนี้ อันนี้มันจะเรียกทุกครั้งที่เรากดโจมตีมันจะเรียกทหารมาโจมตี4นายเป็น V4 นะท่านี้แรงมาก แล้วก็อันนี้ขี่ยูนิคอร์นนะ เวลาขี่ยูนิคอร์นเราจะได้ เอฟเฟกต์เพียบเลยเนี่ย มีลด damage ด้วย แล้วก็มีกระโดดได้2ครั้งแต่ว่าเราจะเสียท่าพุ่งเราจะใช้ไม่ได้นะ ถ้าขี่อยู่อ่ะ ถ้าเกิดเรากดท่ายูนิคอร์นซ้ำไปทีหนึ่งอ่ะยูนิคอร์นก็จะพุ่งชนนะที่สุดท้าย 16% buff 50 วิเนี่ย ขี่ยูนิคอร์น โอเค อันนี้เรียกร่างเงาขึ้นมาโจมตี3ตัว แต่ละตัวโจมตีไม่เท่ากันด้วย70 50 30รวมแล้วเป็น 150% โผล่มา3ตัวเป็นร่างเงา เอาแหละไปลองดู combo กัน มาถึงไล่ลำหน้าห้องบอสก่อนให้ stack มันครบก่อน ปึ๊บพอ stack ครบปุ๊บ แล้วเราก็เริ่มเลยไป เราจะ burst combo แล้วนะ ปึ๊บ อันนี้ถ้ายิงเข้ามา burst combo ปึ๊บขี่ยูนิคอร์นเรียก knight แล้วก็ burst ด้วยธนูแห่งแสงท่าไม้ตายสุดยอด โคตรเท่ โอเคหมดแล้วแล้วก็หมดแล้วก็ยิงด้วยท่าไอชาดิงเลยปึ๊บ นี่เดี๋ยวธนูสาม สละสามตัวโคตรเท่ อาชีพเป็นอาชีพเดียวที่กระโดด Arrow Storm ได้เนี่ยโวมาเตอร์ทำไม่ได้เนี่ยโคตรผิวอะ กระโดด flash jump ขึ้นได้ด้วยนะถ้าเราไม่ได้ขี่ยูนิคอร์นอยู่อะ burst combo โคตรเท่ เนี่ย อะไรวะไอ้ buff เราจะหมดแล้ว50วิเห็นไหม buff damage เราจะหมดแล้วเราต้องเติมนิดนึงเติมด้วยการ เติมด้วยการสไลด์ ปึ๊บโอเคเป็น1 นาทีแล้วโอเคประมาณนั้น ถ้าเกิดมันไม่ chain กันมันก็ไม่นับ stack ให้เรานะ ท่าที่แรงที่สุดคือไอท่าลิงนะก็คือถ้ากดยิงค้าง Arrow Storm ในเวอร์ชัน Bowmaster แล้วก็นี่ V3 ท่า burst ของอาชีพนี้ ก็แรงอยู่นะท่า burst นี่ไอท่า Knight นี่ดูเหมือนไม่แรงนะแต่ แรงเฉยเรียกอัศวินมาช่วยโจมตี อันนี้ V4 แล้วก็อันนี้ท่าร่างเงา damage ก็ประมาณนี้เป็นนักธนูที่ burst ได้แล้วกันนะอาชีพนี้ เป็นนักธนูที่ใช้ท่า burst ได้ เดี๋ยวเราไปลองโลตัสดีกว่าว่ามีท่าไหนแบบสามารถ ล็อกหลบมันได้บ้าง มันมีท่าหนึ่งอะมันเขียนว่าอมตะนะทุกต่อการโจมตีอะ แต่ไม่รู้ว่ามันอมตะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองหลบได้ปะวะลองดูนะลองดูนะปึ๊บ เป็นเส้นตรงปึ๊บ ปึ๊บ ไม่พ้น เดี๋ยวลองอีกท่าหนึ่งท่านี้ ปึ๊บไม่พ้นไม่พ้นสักท่ามีท่าหนึ่งเขาบอกว่ายูนิคอร์นเนี่ยสามารถพุ่งชนเลเซอร์ได้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เอ้ยพุ่งผ่านได้พุ่งผ่านได้โอเค เอ้ยเมื่อกี้มันพุ่งผ่านนะมี damage นะแต่ว่ามันรู้สึกเหมือนมันพุ่งผ่านได้นะ แต่ไม่ถึงตายอ่ะ เออเนี่ยพุ่งผ่านได้แต่ว่าเสียเลือดนะ คือไอ้พวกท่า chain อ่ะ ถ้าเกิดกดไม่ combo กันอ่ะมันก็ไม่นับ chain อ่ะต้องดูว่า skill ไหนมันใช้ก่อนอ่ะ แล้วเราจะได้ใช้นี่ต่อ พุ่งไปข้างหน้าในเส้นทาง สามารถใช้ การ Unicorn Spike และ อันนี้ต่อได้ แต่เก็บ stack ด้วยท่าพุ่งก็ไม่น่า work ปะ เสี่ยงตายจัดๆท่านี้ โอเคผมว่าท่านี้แต่ท่านี้ไม่ใช่ chain นี่นะมันจะนับปะเนี่ย อันนี้แล้วแต่ประสบการณ์ของทุกคนเลยว่าจะใช้ท่าไหนนะ เอางี้นะผมลองจะใช้ยูนิคอร์นแล้วกัน ยูนิคอร์นมันกดง่ายไง ยูนิคอร์นมันกดแล้วมันไม่กระโดดไง เอาไปเลี้ยง stack โอเคยูนิคอร์นกับ Stun Shot แล้วกัน อ่ะผมลองสองท่านี้ดูว่ามันนับ chain ไหม โอเคได้หนึ่ง stack แปลว่าเราเลี้ยงด้วยท่านี้ได้ มาถึงหน้าบอสเหมือนเดิมอะไล่เรามาก่อนตึ๊บตึ๊บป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 ึ๊บ เนี่ยพอ stack จะหมดแบบว่าเรา แบบว่าอะไรนะบอสมันอันตรายมากเราจะใช้ท่าสองท่านี้โอเคเพื่อเป็นการเลี้ยง stack เอาแล้วนะไปกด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  คือก่อน200เนี่ยแบบยิงแทบไม่เข้าอ่ะขนาดใช้อาวุธแดงนะน้องยิงเบาเวอร์ มารอบนี้อาวุธ ก่อนหน้านี้กากมาก เปลี่ยน200ปุ๊บมันดูดีขึ้นเยอะ ไหนวะ นี่แหละท่า burst มันธนูเขียว อีท่าลิง แล้วก็ Elemental Knight นี่เป็นท่า Knight ไปจิกก็แรงอยู่ แล้วก็ Royal Knight นี่ V4 ร่างเงา ร่างเงามันแยกร่างมา3อัน แปลว่ามันใช้ damage ของท่ายิงธรรมดา ยูนิคอร์นเอามาขี่เพื่อเพิ่ม damage เฉยๆนะ โดยรวมแล้ว ดูดีขึ้นเยอะหลังเปลี่ยนร่าง หลังเปลี่ยนเป็น200ช่วงนี้ไม่สบายน่าจะพูดแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ cooldown นานนะ180แต่ท่าไม่ตายสุดยอดอะไอที่ธนูกลางสีเขียวอะ ถือว่าเจ๋งใช้ได้อยู่นะ งั้นแปลว่าเราอัพท่านี้เลยก็ได้ปะ นี่เลย อัพไปเลย แต่มันรีเล่นได้ตลอดไม่ต้องห่วง เราเดี๋ยวไปซื้อ node เพิ่มก่อนเพราะว่าเราต้อง craft โซ่ด้วย คือผมไม่ได้เล่นเป็นตัวหลักนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อย158อยู่แล้ว ปล่อย158ดาวยาวๆ โซ่กี่อันดี15อันเอาไป เอามา20อันแล้วกันนะ20อันน่าจะสร้างได้ โอเค let's go เฮ้ยท่าอะไรอ่ะเฮ้ย มีท่าแปลกประหลาดโผล่มาหนึ่งท่า Guide Arrow เหรอ ดูก่อนนะธนูเอามาช่วยยิงปะเออ นี่ไง นี่ไง <laughs> เออ คือตอนเนี้ยผมเพิ่ง200มันก็เลยช่องไม่พอนะ ทั้งหมดแล้ว <laughs> ธนูหมด เดี๋ยวเรียกใหม่ดิ เอ๊บ แล้วก็ เราแตะที่ตัวนั้นทีหนึ่งปุ๊บมันก็เข้าไปเจาะแชะเจาะแชะนี่อ๋อ20ดอกนี่20 30ไปดูอะดูไม่ทัน เจาะแชะเจาะแชะ ไหนดูดิ แรงปะ 16% ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เป็นเสริม damage ได้อยู่ ประเด็นหลักคือผมยังไม่น่าพอช่องอะประเด็นคือช่องไม่พอ เอาไว้เสริม damage ได้อยู่30ดอก30วินาที แล้วเราก็ใส่โซ่ซะ โซ่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราจะไว้ฟาร์มแล้วใส่โซ่ไปเลย เอาละเดี๋ยวเราไปสู้ฮิวล่าตัวนึงก่อนจากลาวันนี้ ก็น่าจะครบแล้วแหละที่รีวิววันนี้ไม่น่ามีอะไรปะ ครบแล้ว โดยรวมแล้วพอเปลี่ยน200ปุ๊บหนักดูดีขึ้นแบบ 300% ไล่ลำก่อนครับไล่ลำก่อนฮะครบ5 stack ก่อน จึ๊บ โอเคไล่ลำครบแล้วเตรียมตัว ชาร์จ burst แล้วก็เกียร์ถอยหลังยิงฮะใช้เกียร์ถอยหลังยิงเกียร์ถอยหลังเกียร์ถอยหลัง หันได้ด้านเดียวนะโอเคหมดปุ๊บแล้วก็ยิงธรรมดา ยิงยิงยิง โอ้ ยิงครับยิง อะไรวะ เพื่อความรุนแรง รู้สึกว่ามันยิงเฉยๆมันดูแห้งๆไงรู้ป่ะเมื่อกี้ อีกหนึ่งวิกดค้างนะท่านี้ห้ามปล่อยนะนี่เกียร์ถอยหลังเกียร์ถอยหลังยิงยิงยิงเอ้ย โอ้โหจบเลย จบเลยจบเลย โอ้โหแม่งเอ้ยกำลังเท่เลย คืออันนี้มันก็แรงอะแต่ว่าไอ้ท่า first เมื่อกี้แม่งโคตรเสียจังหวะเลย โดนย้ายทีแม่งจบเลยอ่ะนี่มันสะท้อน เราพุ่งใส่แม่งเลย พุ่งใส่พุ่งใส่พุ่งใส่สะท้อนเหรอสะท้อนเหรอฮะสะท้อนเหรอฮะ สะท้อนก็พุ่งใส่แม่ง พุ่งใส่ ปีก พุ่งใส่พุ่งใส่โหเกลียดไอ้ท่านี้มากเลยเนี่ย กำลังจะเท่เลยโดนขัด ดิจิตอล ยิงยิงยิง เรียบร้อย ได้อยู่ combo พลาดไปนิดหน่อยแต่ก็ได้อยู่ Hyper skill มีแล้ว บอสโชว์แล้ว ลิงก์เรียบร้อย ไม่ลืมอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมก็ขึ้นภาพสรุปให้เหมือนเดิมว่าอัพอะไรบ้าง เอาไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะ See you again next time แต่ว่าเราจะไปฟาร์มแล้วเจ้าตัวนี้ พี่พอตัวนี้ก็คือเอาไว้แค่นี้แหละ ทำทุกตัวไม่ไหวหรอกเยอะเกิน ดูเบสนี่ก็หนักแล้ว ไอ้งออีกตัวหนึ่งก็เกินไป แป๊บนึงนะไหนวะ รีแมทริก นี่ถอดเลยท่านี้ยังไม่ใช้แน่นอน ใช้โซ่ใช้โซ่แล้วก็ ย่อยไปเลยไม่ใช้หรอกไอ้พวกเนี้ยยังไม่ใช้ตอนนี้แน่นอน ช่องเรายังไม่พอเห็นปะ นี่เลยเซตฟาร์ม เอาไปฟาร์มซะ ลืมอมตะด้วยเมื่อกี้ลืมบอกว่ามีท่าอมตะท่าหนึ่ง นี่เลยท่านี้อมตะ5 วินาที ใส่เลย บอกเลยว่าชิวตั้งแต่ก่อน200แล้ว ไฟ3 ชั่วโมงไปเดี๋ยวให้สรุปให้ตอนเย็นว่าได้ตังค์เท่าไหร่แบบไม่มีบองไม่มีวับอะไร มีแค่ เปลี่ยนมามีแค่โซ่แค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมสรุปให้ตอนแปะไว้ในอะไรวะชุมชนในช่องแล้วกันว่าได้ตังค์เท่าไหร่หลังมีโซ่ โอเคปิดจ็อบไป1ตัว สำหรับตัวหน้าก็พักก่อนแล้วกันเหนื่อย29 วันกว่าจะมาถึงจุดนี้ยังเหนื่อยบอกเลย เอาไว้เจอกัน see you again next time.